สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่สิบสาม เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่สิบสามและจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขและสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนโดยมีนางตนิตาสมจิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม ที่โรงเรียนบ้านป้องสร้างปู่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยภายในโครงการได้มีการมอบสิ่งของแก่ราษฎรในพื้นที่ประกอบไปด้วยถุงยางชีพรถจักรยานและทุนการศึกษาแก่นักเรียนพร้อมมีการจัดบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เช่นการตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพการรักษาทางทันตกรรมเพื่อช่วยเหลือประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารให้ได้รับบริการอย่างสะดวกรวดเร็วทั่วถึงทั้งนี้ยังมีการจัดโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่การออกบูธของหน่วยงานต่างๆในการรับบริการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นการส่งเสริมอาชีพผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสได้อย่างแท้จริงทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายกเหล่ากาชาดและคณะได้ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยางชีพสิ่งของให้แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอโพนทองที่มีฐานะยากจนเพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกประชาชนในพื้นที่อย่างรวดเร็วประหยัดทั่วถึงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น
กิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครพอสว อาสาสมัครสาธารณสุข ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการออกหน่วยเคลื่อนที่พอสวและโครงการรับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชนที่ร่วมโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
ครับ ท่านแรกครับท่านภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่า
ในนามคณะกรรมการดำเนินงานหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทรา
บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ
ท่านชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดเรียนเชิญนายแพทย์ชวาลวงศ์รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดและเรียนเชิญท่านพิษ สาม ลำดับที่สี่ ไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับส่วนน้องๆนักเรียนน้องๆหนูๆก็จะเป็นนักเรียนการมอบลูกพันธุ์ปลากินพืชจะเป็นการมอบถุงยังชีพนะครับเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียม เจ้าหน้าที่ได้จัดนักเรียนเข้า เพื่อที่จะบันทึก ลำดับที่ห้าเด็กชายเศรษฐวุฒิค่อมบุญจากโรงเรียนบ้านโพและก็ความห่วงใยในการดำรงชีวิตนะครับของพี่น้องชาว หน่วยงานราชการที่ได้มาออกบูธบริการให้ทุกๆท่านนะครับ คุณพ่อคุณแม่ยกถุงยังชีพหน่อยนะครับท่านไม่สามารถยกได้นะครับทีมชลบนะครับเรียนเชิญครับความกรุณาช่วยชื่อท่านด้วยนะครับท่านผู้สูงอายุที่ไม่สามารถที่จะยกได้นะครับ ครับขอบคุณผู้บริหาร และสมาชิกสว่างเรียนเชิญครับ ที่จะบันทึกภาพนะครับ หมู่บ้านหรืออสม ทุกท่านครับเรียนเชิญครับ มครับเรียนเชิญครับ และต่อจากอสมในชุด
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการศึกษาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการศึกษาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาหลักสูตรระยะสั้นห้องเรียนอาชีพระหว่างเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโดยนายบรรจงโคสิตเจรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดโดยนายชวลิตลำพายผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดณห้องประชุมหอโหวดร้อยเอ็ดและพิธีเปิดนิทรรศการเปิดบ้านอาชีวศึกษาสู่โลกอาชีพซึ่งได้รับเกียรติจากนายนุชากรมาชมดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด และนางวรวรันคลังบุญคลองรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วย ในการจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการศึกษาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา หลักสูตรระยะสั้นห้องเรียนอาชีพ ระหว่างเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความรู้และทักษะด้านอาชีพตามความถนัด ความสนใจในกลุ่มอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและตลาดแรงงาน โดยจัดห้องเรียนอาชีพในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบตามแนวทางการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และส่งเสริมให้นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีโอกาสศึกษาและเรียนรู้ในรายวิชาปรับพื้นฐานวิชาชีพตามความถนัดและความสนใจ อีกทั้งได้เพิ่มพูนความรู้และทักษะ มีความพร้อมในการเข้าศึกษาต่อหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช อีกทั้งยังเป็นการสร้างความร่วมมือกิจกรรมทางวิชาการ และการบริการทางด้านวิชาชีพ ให้กับนักเรียนเยาวชน ในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้มีโอกาสเข้าถึงวิชาชีพได้มากยิ่งขึ้น โดยมีสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจำนวน แปด สถานศึกษาเข้าร่วมดังนี้ โรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง โรงเรียนเทศบาลวัดบูรพาภิราม โรงเรียนเทศบาลวัดเหนือ โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไร โรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า โรงเรียนเทศบาลวัดเวลุวัน โรงเรียนเทศบาลวัดราษฎรอุทิศ และโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ตอนที่กลุ่มองค์กรเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทย เรียกร้องขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้นายสนองโดมประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รับมอบหนังสือข้อเรียกร้องของกลุ่มองค์กรเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทย จากนายทวีสินจักรบุตร ประธานกลุ่มองค์กรเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทย และร้อยตรีวีรวัฒน์วารีรัตน์แกนนำกลุ่มองค์กรเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทย ที่กลุ่มองค์กรต้องการขอรับเงินอุดหนุนเพิ่ม ให้กับกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนจำนวนประมาณ ห้าสิบ กลุ่ม กลุ่มองค์กรเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยประกอบด้วย จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดมุกดาหาร จำนวนประมาณ สองร้อย กว่าคน นำโดยนายทวีสินจักรบุตรประธานกลุ่มองค์กรพร้อมด้วย ร้อยตรีวีรวัฒน์วารีรัตน์แกนนำกลุ่มองค์กร ได้เดินทางมารวมตัวกัน ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อรับฟังคำชี้แจงจากสำนักงานกองทุนฟื้นฟู และพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดร้อยเอ็ด ในเรื่องการขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร พร้อมยื่นหนังสือเรียกร้องขอรับเงินอุดหนุนเพิ่ม ให้กับกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินอุดหนุน ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มารับหนังสือข้อเรียกร้องของกลุ่มองค์กรที่ต้องการขอรับเงินอุดหนุนเพิ่ม ให้กับกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินอุดหนุน จากประธานกลุ่มองค์กรและได้รับมอบให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดมีหนังสือถึงสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสำนักงานใหญ่เพื่อพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปไปท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นหกรายยังคงรักษาพยาบาลห้าสิบสี่ราย สถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ระลอกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นหกรายผู้ป่วยสะสม สี่หมื่นหนึ่งพันสี่สิบห้า รายรักษาหาย สิบสาม รายยังคงรักษาพยาบาล ห้าสิบสี่ รายเสียชีวิตสะสม สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย โดยข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่แยกรายอำเภอสรุปได้ดังนี้อำเภอเมืองร้อยเอ็ด หนึ่งรายอำเภอจตุรพักษ์พิมาน สอง รายอำเภอโพชัย หนึ่งรายอำเภอศรีสมเด็จ หนึ่งรายและอำเภอเชียงขวัญ หนึ่งราย การป้องกันโควิด สิบเก้า เพิ่มความมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวด้วยการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันสู้เชื้อโควิด สิบเก้า ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ